BiRdY-CH นำเสนอเรื่องราวสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน อย่าลืมกด subscribe และติดตามช่องอื่นๆของทาง BiRdY-CH ได้ที่คอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ขอขอบคุณ ข้าวเม่า มิกซ์ ดอท เน็ต ต้นตำรับสแน็คข้าวเม่าสำหรับคนรุ่นใหม่ กรอบจริง อร่อยจัง แม่ย่านาง ต้นตำนานการกราบรถไหว้เรือ การกราบไหว้แม่ย่านางรถเป็นความเชื่อที่สืบทอดต่อเนื่องมาจากการกราบไหว้แม่ย่านางเรือของชาวประมงมาตั้งแต่ในยุคอดีต โดยในสมัยก่อนมีความเชื่อกันว่าเรือประมงทุกลำจะมีแม่ย่านางประทับอยู่ หรือบ้างก็เชื่อกันว่าไม้ที่ถูกโค่นเพื่อนำมาใช้สำหรับการต่อเรือเดิมทีก็เคยมีแม่ย่านางสถิตอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นเมื่อนำไม้มาแปรรูปในการใช้ต่อเรือ แม่ย่านางก็ยังคงตามมาสถิตอยู่ในเรือลำนั้นๆด้วยเช่นกัน ชาวประมงในสมัยก่อนจะมีความเชื่อสืบทอดต่อๆกันมาว่า แม่ย่านางจะประทับอยู่ที่โขนเรือหรือหัวเรือ โดยจะสามารถนำพาความโชคดีหรือความหายนะให้แก่เจ้าของก็ได้ทั้งสิ้น ส่วนพื้นที่บริเวณโขนเรือซึ่งเป็นที่สถิตของแม่ย่านาง จึงห้ามมิให้ผู้ใดแสดงอาการลบหลู่ เช่น เหยียบ นั่ง เตะ ข้าม หรือยืนค้ำ รวมถึงการกระทำอื่นๆที่บ่งบอกถึงการไม่เคารพ ไม่เช่นนั้นแล้ว ผู้ที่แสดงกริยาลบหลู่ต่อโขนเรือ ก็จะได้รับความเดือดร้อนอับโชคนานับประการ หรือเคราะห์ร้ายเภทภัยต่างๆ ก็อาจจะตกมาสู่เจ้าของเรือและลูกเรือได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าในปัจจุบันนี้ เรืออาจจะไม่ใช่พาหนะหลักในการเดินทางสัญจรดังเช่นในยุคอดีต หากแต่ความเชื่อในเรื่องของแม่ย่านาง ซึ่งสถิตอยู่กับพาหนะต่างๆนั้น ก็ยังคงได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูงจวบจนถึงทุกวันนี้ สำหรับความเชื่อเรื่องแม่ย่านางว่ากันว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อตักเตือนให้ผู้ที่กำลังจะเดินทางควบคุมสติอารมณ์ให้ดี โดยก่อนที่คนโบราณจะออกเดินทางนั้น มักจะมีคำพูดที่ตักเตือนกันเสมอว่า จงมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ดีระหว่างการเดินทาง ทว่าคำพูดนี้อาจจะดูไม่เป็นรูปธรรมเท่าใดนัก คนในสมัยก่อนจึงกำหนดเงื่อนไขทางความเชื่อเพิ่มขึ้นมาว่า ระหว่างการเดินทางจะมีแม่ย่านางร่วมเดินทางไปด้วย ดังนั้นผู้ควบคุมพาหนะจึงต้องมีสติและระมัดระวังในทุกๆครั้งที่ต้องออกเดินทาง อีกทั้งยังมักจะอวยพรก่อนการเดินทางกันว่า ขอให้แม่ย่านางช่วยคุ้มครองดูแล หากแต่ว่าเมื่อผ่านไปนานวันเข้า ความเข้าใจเกี่ยวกับกุศโลบายนี้ก็เริ่มผิดเพี้ยนไป จากกุศโลบายเพื่อเตือนสติให้ระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ดี กลับกลายเป็นความเชื่อที่ว่า แม่ย่านางมีอิทธิฤทธิ์ที่จะคอยคุ้มครองป้องภัยให้แก่ผู้เดินทางอย่างไม่มีเหตุผล หรือบ้างก็เกิดเป็นความเชื่อที่ว่า การกราบไหว้บูชาแม่ย่านางจะทำให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ จนเกิดเป็นความประมาทตามมาแทนที่ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เมื่อครั้งที่ยังเดินทางสัญจรกันด้วยเรือ บรรดาคนขับเรือก็ยังต้องมีคำกล่าวเตือนใจกันโดยตลอดว่า สติคือหางเสือ ใช้บังคับเรือให้ตรงทาง หรือเมื่อเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน คำกล่าวเช่นนี้ก็เป็นการเตือนใจให้รู้ว่า การเดินทางด้วยรถยนต์ ผู้ขับขี่ก็จะต้องมีสติในการขับขี่นั่นเอง ในสมัยโบราณ ชาวประมงส่วนใหญ่มีความเชื่อกันว่า แม่ย่านางจะคุ้มครองลูกเรือทุกคนให้ปลอดภัยในการเดินเรือ และช่วยให้หาปลาได้เป็นจำนวนมาก ดังนั้น ก่อนออกเรือจึงต้องมีการกราบไหว้แม่ย่านางเรือทุกครั้ง นอกจากนี้ก็ยังต้องทำพิธีบวงสรวงแม่ย่านางอยู่เสมอ ก่อนที่จะนำเรือออกทำกิจการต่างๆ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับแม่ย่านางนั้น สังคมชาวประมงยังคงยึดมั่นและสืบต่อกันมาอย่างเหนียวแน่น อีกทั้งยังปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดที่สุด เพื่อให้แม่ย่านางพึงพอใจ เนื่องจากเชื่อว่า หากแม่ย่านางไม่พอใจ ก็อาจจะนำพามาซึ่งความพินาศ และสร้างความหายนะให้แก่เรือ ลูกเรือ หรือเจ้าของเรือได้ ซึ่งข้อปฏิบัติสำหรับชาวประมงหลักๆ จะมีอยู่ว่า ไม่ทะเลาะกันเมื่ออยู่บนเรือ ไม่ทำเรือสกปรก ไม่ดื่มสุราก่อนออกเรือ ไม่เหยียบโขนเรือ และห้ามนำผู้หญิงมาร่วมหลับนอนกันบนเรืออย่างเด็ดขาด